สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณแยกเทพรักษ์ ด้านซ้ายก็เป็นสถานีสายหยุดรถไฟฟ้าสายสีเขียว หมอชิดคูคต ส่วนด้านขวานะครับ ก็เป็นฝั่งที่รถมาจากถนนเทพรักษ์เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้าเมือง คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการเปิดใช้ถนนเชื่อมวิภาวดีพหลโยธิน และก็ถนนเทพรักษ์ หลังจากเปิดใช้ถนนใหม่ ก็ได้มีการปิดช่องทางและก็ยกเลิกไฟแดงตรงแยกเทพรักษ์ รถที่มาจากถนนเทพรักษ์ก็ไม่สามารถเลี้ยวขวาไปทางสะพานใหม่ได้ และรถที่มาจากถนนพหลโยธินฝั่งขาออก ตอนนี้ก็เลี้ยวขวาเข้าถนนเทพรักษ์แบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว ก็มีการปิดช่องทางและยกเลิกไฟแดง หลังจากเปิดใช้ถนนตัดใหม่นี้ โดยกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ใช้เวลาผลักดันมานานกว่า 20 ปี ล่าสุดโครงการถนนสายเชื่อมระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตกับถนนพหลโยธิน และถนนเทพรักษ์ ซึ่งมีระยะทางรวม 2.8 กิโลเมตร ก็ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็ช่วยให้การเดินทางจากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกสะดวกมากยิ่งขึ้น ผมจะนั่งมอเตอร์ไซค์พี่วิน พาชมการเปิดใช้ถนนสายเชื่อมระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตกับถนนพหลโยธิน และถนนเทพรักษ์ตั้งแต่ทางขึ้นถนนเทพรักษ์ไปวิภาวดีรังสิตบริเวณซอย 72 แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะย้อนกลับมาออกทางถนนพหลโยธินฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปทางสะพานใหม่ ก็ตามมาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะ ผมก็ขึ้นมาจากฝั่งถนนเทพรักษ์นะครับ ที่มาจากสุขาภิบาล 5 นะ ก็วิ่งขึ้นมานะครับ ก็เป็นฝั่งที่ รถจะไป ถนนพหลโยธินได้ แล้วก็จะไปวิภาวดีรังสิตได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ทางไหนไปทางไหนนะ ตรงนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ย เราก็สามารถจะลงนะครับ แล้วก็ไปย้อนรถกลับตรงคลองลาดพร้าวนะ แล้วก็ออกไปที่ถนนพหลโยธินได้นะครับ ตอนนี้ผมวิ่งตรงไปเพื่อที่จะไป ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ บริเวณซอย 72 ตรงสะพานข้ามคลองเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สะพานนะครับ ด้านซ้ายสุดก็คือรับรถจากถนนพหลโยธินนะครับ ไปวิภาวดีรังสิต แล้วทางที่ผมวิ่งอยู่ก็เป็น ทางหลักนะครับ จากถนนเทพรักษ์ไปวิภาวดีรังสิต และด้านขวา ก็เป็นจากถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ไปถนนเทพรักษ์ และเลยไปอีกหน่อยนะครับ เป็นสะพานชุดที่ 4 นะ ก็เป็นสะพานที่รับรถจากถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ไปลงถนนพหลโยธิน คลองนี้ก็จะมีเป็น4สะพานด้วยกัน ตอนนี้ก็ข้ามมาแล้วนะครับตรงนี้เป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปถนนวิภาวดีรังสิตนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะมีทางเท้านะครับทางจักรยานด้วยนะ แล้วก็มีปลูกต้นไม้นะครับ มีระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ระบบระบายน้ำนะครับพร้อม สำหรับท่านที่จะไปสนามบินดอนเมือง ก็ให้ชิดขวานะครับก็จะมีลูกศรบอกนะให้ชิดขวานะครับขึ้นยกระดับไปเลยนะ นี่นะครับด้านขวานี่นะไป สนามบินดอนเมืองได้ และสำหรับรถที่มาจากวิภาวดีรังสิตนะครับจะไปดอนเมือง ก็ใช้พื้นราบนะส่วนรถออกมาจากสนามบินดอนเมืองจะมาเข้าถนนเส้นนี้ก็ใช้พื้นราบเช่นกันนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะโค้งขวาไป ก็รับรถจาก มาจากพหลโยธินมาจากเทพรักษ์นะครับไปสนามบินดอนเมืองก็จะใช้เป็นทางยกระดับนะครับเลี้ยวขวาไป ด้านหน้าผมเห็นทางด่วนแล้วนะครับตรงหน้าผมก็เป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ บริเวณเกาะกลางตรงนี้เขาปลูกต้นไม้นะ ตรงนี้ก็จะมีจุดกลับรถนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยวกลับเลย เลี้ยวซ้ายก็ออกถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็มาจากถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ไปถนนพหลโยธินถนนเทพรักษ์ นะครับด้านขวาตรงนี้เป็นรับรถจากวิภาวดีรังสิตนะครับส่วนด้านซ้ายตรงนี้ก็ รับรถออกไปถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับนะครับเมื่อสักครู่นี้ใช้เส้นทางหลักนะ จากถนนเทพรักษ์นะครับ มาทางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตอนนี้ก็จะวิ่งจากฝั่งขาออกนะจากถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ผมไม่ไปลงถนนเทพรักษ์ละเดี๋ยวผมจะไปลงถนนพหลโยธินเลยเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ว่าสะพาน ที่เขาสร้างนะครับทั้งหมด4สะพานเนี่ยไปไหนได้บ้างนะ ด้านบนนะครับเป็น รับรถ จากพหลโยธินเทพรักษ์นะครับ เลี้ยวขวาไปสนามบินดอนเมือง แล้วก็ผ่านมานะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นทางเดินทางจักรยานด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดต้นไม้ขึ้น สูงเนี่ยนะผมว่าบรรยากาศตรงนี้น่าจะร่มรื่นนะตอนนี้ต้นไม้ก็เพิ่งปลูกนะครับ ก็ทำเวลาหน่อยนะครับผมดูแล้วพายุใหญ่มานะวันที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยนะครับพายุเริ่มเข้ามาแล้ว นี่นะครับเขาสร้างสะพานใหม่นะ ก็เป็นสะพานข้ามคลองนะครับ ด้านบนมีป้ายบอกนะครับด้านซ้ายก็ออกพหลโยธินนะ สองช่องขวานะครับก็ไปถนนเทพรักษ์สุขาภิบาล5ช่องซ้ายตรงนี้นะครับ ก็ไปออกพหลโยธินนะ ส่วนด้านขวาของผมก็จะเป็น พารถนะครับไปที่ ถนนเทพรักษ์นะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับมีทั้งหมด4สะพานด้วยกัน ก็จะมีช่องหลักนะครับ2สะพานไปกลับ แล้วมีซ้ายขวานะครับ รับรถจากพหลโยธินไปวิภาวดีรังสิตแล้วก็รับรถจากถนนวิภาวดีรังสิตไปพหลโยธินนะครับก็จึงสร้างไว้เป็นแบบ4สะพานเลยนะครับจะเห็นด้านขวาด้านบนนะด้านบนแต่ผมขึ้นไปก็จะไปลงถนนเทพรักษ์นะครับแต่ว่าผมจะลงพหลโยธินเนี่ย ข้ามคลองมาแล้วนะครับด้านขวาที่เห็นเชิงสะพานตรงนี้ก็รับรถจากพหลโยธินนะครับเลี้ยวกลับ ย้อนขึ้นไปถนนเทพรักษ์ ตอนนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแดงอีกแล้วนะครับยกเลิกไปเลยนะครับยกเลิกไฟแดงแล้วก็ปิดทางเข้าจากถนนพหลโยธินนะครับที่จะเลี้ยวขวาเข้าถนนเทพรักษ์ แล้วก็รถที่มาจากเทพรักษ์จะเลี้ยวขวาไปสะพานใหม่ก็ปิดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางที่ผมมานะ จากถนนวิภาวดีรังสิตนะครับก็มาช่องซ้ายสุดเลยนะ ข้ามสะพานข้ามคลองมานะครับแล้วก็มาลงที่ถนนพหลโยธิน นี่นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปสะพานใหม่ ตอนนี้ข้ามไปอีกช่องหนึ่งนะครับ ผมมายืนอยู่ ช่องทางรับรถจากฝั่งขาออกถนนพหลโยธินนะครับที่จะมุ่งหน้าไปถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็เลี้ยวกลับรถตรงคลองลาดพร้าว ไปถนนเทพรักษ์ได้นะครับ ถ้าเรามาจากฝั่งขาออกพหลโยธินนะครับมาจากเกษตรอะไรพวกนี้ ถ้าจะไปถนนเทพรักษ์นะครับปกติจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะ ก็ไม่ต้องเลี้ยวแล้วนะครับมาเลี้ยวซ้ายแทน นะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ นี่นะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ด้านหน้าจะมีป้ายบอกนะครับเดี๋ยวผม ขยับเข้าไปนะครับให้เห็นใกล้ๆเลย นี่นะครับผมขยับเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรับรถจากพหลโยธินฝั่งขาออกนะครับ ถ้าเราจะไป ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับหรือจะไปถนนเทพรักษ์เราก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไป ช่องซ้ายสุดก็จะไปวิภาวดีรังสิตนะ ถัดมาช่องขวานะครับ ก็ไปเลี้ยวกับรถ ขึ้นไปที่สะพานสร้างใหม่นะครับไปถนนเทพรักษ์สุขาภิบาล 5 ได้ ท่านที่จะไปถนนเทพรักษ์สุขาภิบาล 5 นะครับคราวนี้ก็ ไม่ต้องเลี้ยวขวาใต้สะพานแล้วนะตรงแยกนะครับไม่ต้องเลี้ยวแล้ว พอเจอสะพานสร้างใหม่นะครับก็ให้เลี้ยวซ้ายไปเลยนะเดี๋ยวจะมีที่กลับรถนะครับบริเวณริมคลองลาดพร้าวแล้วก็เลี้ยวไปถนนเทพรักษ์เลย คลิปนี้ก็มารีวิวนะครับการเปิดใช้ ถนนเชื่อมวิภาวดีรังสิตกับถนนพหลโยธินและถนนเทพรักษ์หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นข้อมูลนะครับให้ท่านผู้ชมได้ เข้าใจนะครับว่า ไปทางไหนได้บ้าง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ